ยังกันนะ ยังเอ้ยเต้นอยู่ยอกๆอยู่ได้ ยัง
อุ้ยแต่
งามแฮงครับหมู่นี่
อันสอนน้ำสาวหน่อยแม่เด้อ
ขอบคุณครับ โอ้ย คักแฮง โอ้ย โอ้ย เอ้า โอ้ย ฮะ คุณบอก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกันแต่เช้าคือเก่าครับ อยู่ที่ป่าหาเห็ดพระลานใหญ่ครับ ทางบ้านบกนี่ครับวัดพระลานใหญ่ มานำเห็ดระโงกครับมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าจะได้น้อยได้หลายปานใดบ่ฮู้ว่าจะมันเป็นกระตาบ่ก็ถ้าลุ้นนะครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นะ25เนาะ
25 25
<laughs> ลงมือลงเว้นนะครับ อยู่แต่ในป่าหลาย นำลุ้นนำกันนะครับ ไปครับลุยครับ
เชิญค่ะ กำลังตื่นจ้ากำลังตื่น สวยแท้ จ้า
สามดอกแรกตอนเช้าเนาะ
จ้า เอาอีกดอกเดียวนี่เนาะ
ดอกน้อยอ่ะ
ดอกตะปุติปิ
หมดนะ กำลังเป็นไข่
กำลังเป็นไข่เนาะ
เป็นดอกเดียวครับโฮมนี่ หมดก้อนได้จักดอกนะ 4-5 ดอกบ่
ได้สี่ดอก ตาดีแฮงผู้ขานี่ <laughs> เหลือครึ่งหนึ่ง เกี่ยวโอ้ย
จริงเลยนะ มื้อเช้าบ่เห็นเนาะนี่เนาะ
จ้า
มื้อเช้าได้ไข่หนึ่ง
ใหญ่
นี่ไข่อยู่นี่เช้า
บ่เคยเก็บจักเทื่อที่นี่ ตัวแรกเด้อจ้า
กำลังเห็นเนาะ
กำลังเห็น เปิดไปทางไหนน้อ เฮ็ดให้อันนี้แท้เด้
ยังไงล่ะ ยังเอ้ยเต้นอยู่ยอกๆอยู่กัน ยัง
มีความสุข
ยังไง
ด้วยความจุ่มยังจุ่มจุ่มจุ่มเนี่ยเนี่ยจุ่ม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  สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยว เห็นอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยอยาก วิ่ง
เห็นครับ โอ้ย คักแฮง โอ้ย โอ้ย เอ้า โอ้ย ฮะ คุณบอก โอ้ยครับ โอ้ย ยังเอ้ยคือยาวไปเลยท่าน
ในป่าน่ะสิยังไม่ได้เปิด
โอ้ย มันพอได้เปิดอยู่ครับ โอ้ย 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 จะได้นะ เตรียมความพร้อมกันเนาะ
เตรียมความพร้อมกันจ้า
พร้อมบ่นะ
จ้า
เอา เหลี่ยมเอาลาย งามเด้อ
ฝนกะสิตก
ให้เอื้อยอายเฮาเบิ่งให้เพิ่นอันสอนนำ
อุ้ย
งามแฮงครับหมู่นี่
อันสอนนำสาวน้อยแม่เด้อ เอาเนี่ย
ฮะ
เอาไปนำ เหลือสิเหลือเครื่องหนึ่งก็สร้าง ตัว
เอามุมกว้างเนาะจะเห็น
จ้า อันนี้มาแต่เช้ามืดเด้อค่ะ
บ่เคยได้เก็บหลายปานจักเทื่อเนาะ
เห็ดระโงกเหลืองเนาะเห็ดระโงกขาวได้แต่ เริ่มแล้วจ้า หลายสุดเลยเนี่ยเห็ดระโงกเหลือง
เก็บอยู่ภูบกล่าสุดก็30เนาะ
จ้า
33ดอก นี่ แม่นหมู่ร้อยแล้วบ่นี่ บ่อยู่แล้วเนาะนะ เดี๋ยวให้เพิ่นนับให้เนาะ
จ้า
นับได้ตัวใดคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ ขาดเอาเลยเด้อเฮา <laughs> ขาดใจเลย
เอาเพิ่นมาแล้วนี่
เอาเบิดนั่นแหละ
คันหมู่บ้านเขามาเพิ่นสิเป็นไข่เด้อจ้ะ บ้านนี้เจ้าบ้านมันก็สิซ้ำนี่ละเนาะหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านเจ้านางบ่ได้มาทางนี้จ้ะ
พอเพิ่นมาเนาะ
จ้ะ
ได้เมื่อน้อยหนึ่ง เพิ่นบ่เห็น
บ่เห็นไม้หลับ ก็สิบ่ชึบๆปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่ามันสั่น ตื่นเต้น ม่วนตั้งแต่เห็นแล้ว อ๋อนี่ก็โงกเด้นี่ พี่น้องเฮาก็มาหลายเด้อจ้ะมื้อนี้ มานไผมานมันจ้ะ ฝนก็ย้อย พายุเข้าบ่ สิบ่ได้ซื้อใหม่บ่สูง เก็บเห็ดระโงกเหลืองแล้ว
เป็นของไปเลย
เป็นของบ่น้ำซ้ำขาดด้วยน้ำเกาะ บ่ทันทั่วอยู่เด้อจ้ะ ก้อนน้อยๆกำลังเลาะได้หน่อยเดียว
กำลังเข้ามาเนาะ
จ้ะ นั่น มองพร้อมบาดนี้
เสร็จแล้วนั่นเนี่ย
เสียงเรือหรือเสียงรถนะ
เสียงเรือ
โอ้ย ตามกัน ขอปิ่งป่นนี่เด้อจ้ามื้อนี้ สาวนางสิเอาดอกบาดสาวนางบ่ได้ป่นหลายมื้อแล้วจ้า เก็บไปเลยเนาะจุ่มถ่ายสุดก็มีแต่ว่าเอาบาน
เก็บไปเลยเนาะ
มีแต่ว่าบางทีล่ะ
หมู่เดียว
บ่ทันพอหมู่บ่ทันพอหมู่
หานะ
จ้า
ลอยอยู่ดอกหมูลอยกลัวอยู่ดอก
เอาออกให้เนี่ย เสียไปเปลี่ยนปนไปได้กิน
ในที่สุดก็แจ็คพอตแตกเนาะนะ
แตกแล้วจ้า แตกเฮ็ดผึ่งเหลืองเฮ็ดละโงกเหลือง
นี่นั่งดอกนี่เอานี่ตั้งนาน
จ้ะ สอนกันไว้ก่อน บ้านบ่ท่านเฒ่าเลยเสียดายเด้เมื่อวาน บ่ได้เข้ามาจ้ะ เมื่อวานไปทางบ้านสังหอมจ้ะ โอ้ย
โอ้ขาแค่ ซอยไหลซอยแจ้ให้นักล่าถิ่นอีสานนำนะครับ เห็ดระโงกงามเลยครับมัน เห็ดระโงกหมู่ลอยครับ บรรยากาศเลยฝนตกดินดิน
บรรยากาศจังได้นอนเว้น
บรรยากาศเก็บเห็ดระโงกเดี๋ยวครับ
โอ้ยนี่ติละ สวยแฮะ เอาไป ป่น ผู้ลางคนเพิ่นก็ต้มเอาเด้อจ้ะเพิ่นบ่ปิ้ง ต้มป่นคือป่นกบป่นเขียดป่นปลาเฮา ลองมึงเด้อจ้ะถ้าไผบ่เคย ปิดถ่ายอยู่เด้อ
ในหุ่มตัวนั้นออกใครอยู่
จ้ะ
หุ่มตัวเคยเอา
โทษนี่บ่
ไม่สวยจะออกทั่วเบิดได้จัง
ไปนั่นนี่
ครับดูขุนก็ยังนะครับ ดอกจูมลายอยู่ครับในหัน บานแข็งเด้อบานลอยก็เฮาก็บ่เอา
ต่อจ้า ต่อจ้าต่อ ต่อสายต่อขวา ทั้งที่เพิ่นอยากเป็นดอกโงกแท้ ทั้งที่เพิ่นบ่ค่อยใหญ่
มันก็เต็มคำดี
มันจังบ่ได้เถียงกันเนาะ
ดอกละคำเลยล่ะ
เห็ดระโงกกินจังได๋ก็บ่เบื่อเด้จ้ะแซ่บ กินมาได้ก็หอมแกงมาได้ก็หอม นะ นี่มีอยู่ตัวนี้ หัวใหม่ เอาดู
นำโดนน้ำกันอีกนะครับเพราะว่า เฮ็ดเพิ่นออกทั่วอยู่ครับในกอนี่
ท่านได้หาดีอยู่
กำ
เกลือเต็มตา
ลังเข้ามาครับหมู่เดียวครับนี่โอ้โหเนี่ย
ขอบคุณเด้อที่ให้ลูกให้หลานมา
เห็ดผม อีกแล้ววะนะ
อีกแล้วจ้าอีกแล้ว บานอีกแล้ว
<laughs> บ่แม่นตูมอีกแล้วบ่
นี่มันตูมนะ
เหลืออยู่ตัวละตูมเพิ่น
จ้าเยอะเลยจ้า นี่เยอะตูม
เนาะ จุ่มเดียว นั่นนะ
อ๋อ นี่ที่ก็บานเพิ่นกะโอ้ย เท่ากว่าตัวนั้นอีก
บ่ได้เนาะ
โอ้
เดี๋ยวนี้เฮ็ดเสียเพิ่น
เจ๊
ปีหน้าจะสิออกอีก
กูเทื่อมันออกอยู่ทั้งเทิงเนาะ
แม่น
ออกคนละฝั่ง
เพราะคนละหม่อง
ดอกนั้นได้บ่
ข้างล่างก็มี
หลังก็มี
อุ้ยจุ่มอยู่นี่
บ่ได้ อุ้ยนี่เด้ นี่เด้จูม
ตัวจุ่มนึงเนาะ
จ้ะ อุ้ยนี่นี่นี่ นะ
หน่อยแค่ละ
เกือบ
เกือบบ่
หน่อยนี่นี่
โอ้ย
ห่วย
โอ้ยอยู่ใต้ใบตองตัวนี้
เปิดใบตองมึงเด้อ
เปิดดูเปิดดู
เอาเลยจับเลย เดี๋ยวบ่เห็น
สี่ตูม
นี่นี่
หาตูมเลย
เอา ไปใส่ละ
ออกมาที่ไหน
ไปกันนะ
เสร็จแล้วมาเอาเนี่ย ให้ผมคมบ่
อุ้ยยังขึ้นเลยล่ะค่ะ
บ่หูหักเลยแม่งกินหมด นี่เหลือดอก
โอ้ใหม่ๆเลยจ้า
ใหม่ๆเลย ดอกงามซ้ำ
โอ้ย ดอก
งามเลย
ปะงาง โอ้งามแฮะ
ยังอย่างอีก
ยังอยู่จ้า
มันจะมีซองตูม
กันบ่เคลียร์กับบ่เห็นเนาะจ้ะเคลียร์แล้วก็ทุบน้ำเนาะ กระโดดเลย
ขมขาลายครับ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ เอ้า พี่ตีกันเลย
โอ้ยเด้เนาะ
จุ่มเอาเลยนะ
ยากะสิบาทมึง
ได้บ่ดอก
โอ้ก็ได้แล้วเนาะพุ่น
อ๋อ
เอาเฮีย
หลุมบางงางเลยเนาะ
งามเลยจ้า
อู้
บ่เอาดอกเนาะ
งาม เป็นป่าเลย
เอากระตาก่อน ดงพี่ขาลายเอา
<laughs>
พ่อยังก็เป็นหมู่แถจ้ามื้อนี้ ก็หมู่บักใหญ่พ่ออันนี้ก็หมู่บักใหญ่
เฮ้ยนะ
เขา สวยแฮะ
อะไรนะ ไปแกงเห็ดหัวทะลังที่เราพูด
ทางหลังบ่ มันมีอะไรเนาะ
แกงเห็ดหัว พอดีเลย ดิ
ไปทางใดไปทางไหน
นี่
โอ้นี่เด้ เฮ็ดหยังล่ะ
พอ
เฮ็ดบ่ฝ่ายหรือหนังฝ่ายเด้
พอฝ่าย แม่นบ่ตัวนี้
แม่นเนาะ ว้าย มีถุงบ่ หาถุงก่อน
มีอยู่
เอามาหาถุงก่อนจ้ะ เอามา จังสี
หาบ่ในกระเป๋าในกระเป๋านั่นล่ะ
จังสีไข่นี่ จังสีไข่แน่ คันเห็นเป็นยวงเป็นใยไข่แน่
เดี๋ยวนะทำสิลง ดิ ดิ เวลาไปดิ
โอ้ย เกือบแล้วเนี่ย
ดิ บ่แม่นเนาะ นี่นี่ เอาสิเลย เอาออก ดิ
อีหยังเลย บ่แม่น
แต่แม่เป็นกำเลยหันเนาะ
เป็นกำเลย เอาแตกเน่า
เดี๋ยวขึ้นบุ่มเนาะ
โอ้นี่
เนากันบ่
นี่ดิ ที่ดอกใหญ่ๆเนาะ
ไปละ
ใส่ละไปใส่ละเบิด
เดี๋ยว
เดี๋ยวหาดอกเห็ดดอก
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็
พ่อเห็ดเพาะบาดนี้ ย่างผ่านมาพ่อเห็ดเพาะ ต้องกินก่อนจ้าเดี๋ยวเพิ่นสิเฒ่า นี่
ใช่ปะ จะเห็นปะ เด้
ส่วน โอ้ยมันอยากเก็บเนาะ
คมนี่นะคมตัวนี้
บ่แม่น
บ่เอาบ่คมมัน
บ่แม่นขมตัวนี้
ปลาเฮ็ดผมขาหลายตัวจ้ะ
สำหรับสายฝอยบ่
เฮ็ดละโงกโซนนี้ บ่ทันเห็นครับโซนเทิง นี่แต่ผมขาหลาย
โอ้สวยแฮะ ขาสวยขนาดนี้ดิ
งามขนาด ยังคือรวมบ่
ขานี่
เห็นนะ
โอเค ไม่ตายแล้วตัวนี้
อู้เป็นป่าเลย ลงแนมกับหลัง
ไม่ตายแล้วเป็นขม พู้นข้างหน้าเพิ่นมีอีกเด้ นี่ ดอกกำลังพอดีกินเลย ดอกหนึ่งที่พอดีกิน โอ้ หนาวค่ะ
ตาโกนอยู่บ่
โอ้ นี่ นี่ นี่
สุดสัตว์เลย
นี่ โอ้ย นี่
โอ้ พอดีเลย
พอดี
โอ้ ข้างใน
พุ่นเด้ พุ่นเด้ ตีน ตีน ตีน
เห็นอยู่
อ๋อ
เห็นนะ ใส่ถุงแล้วบ่
ใส่ถุงแล้วจ้า โอ้ย มื้อนี้ต้องก้อยแล้ว เมนูก้อยก็ต้องเข้า
มันยังออกอยู่เนาะ
จ้า
บ่ได้มาเฮิงครับเส้นนี้ นี่นะ
โอ้ย นี่
ไปเบิ่งผลงานแล้วครับ มื้อนี้เมือแต่เช้าครับ มื้อนี้แจ็กพอตแตก ใส่นางผลงานเอามาโซ่ปะ
มันค่ะ
โซ่หน่อยจังหน่อย เหมือนค้าเลยบ่ นางลายบ่
นางลาย จ้า กะต่าทองคำจ้า เห็นแต่สร้อยทอง มื้อนี้กะต่ากะทองคือกัน
เหลืองอร่ามเลยเนาะ
เหลืองอร่ามเลยจ้า
แจ็กพอตแตกครับมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ เห็ดระโงกหมู่นี่ 100 กว่าอยู่ดอกครับผมว่า ยังบ่ได้นับอยู่
ให้เอฟซีนับซอยเด้อจ้า
ถือว่าสุดยอดครับผม มันแต่เช้าเลย สุดท้ายก็ขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน ซอยไลค์ซอยแชร์ กดการแจ้งเตือนให้นำนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม
จ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า